ครึ่งชั่วโมงต่อมา พ่อค้าเหล่านี้แต่ละคนอ้วนสมบูรณ์กันจังเลยนะ และพวกเขาล้วนเป็นอาชญากรที่พึ่งพาตระกูลซูในการลักลอบขนของ และไม่ใช่ผ้าไหมไม่ใช่เครื่องเทศแต่เป็นเหล็กธัญพืชและทาส ดังนั้นพ่อค้าเหล่านี้จากภูมิภาคตะวันตกจึงไม่มีใครดีเลย บอกข้าหน่อยว่าประเทศของเจ้ามีประเพณีที่ไม่อนุญาตให้ผู้หญิงและลูกเขยที่แต่งงานแล้วเข้าบ้านจริงๆใช่หรือไม่ ส่ายหัว ข้าอยากจะถามลูกเขยของประเทศของเจ้าว่าเจ้าต้องการมีคำพูดสลักบนใบหน้าของเจ้าแล้วไปเป็นทาสในกองทัพแล้วกระโดดลงไปสู่ความตายใช่หรือไม่ ส่ายหัว แสดงว่าเจ้าตั้งใจโกหกข้า ข้าเป็นพ่อค้าที่ได้รับการแต่งตั้งจากกษัตริย์ของเราให้มาที่เมืองเจิ้นหยวนจะเจ้าแตะต้องข้าไม่ได้ ข้าคือจอมโจรกูโถฮวนใครสนใจเกี่ยวกับกษัตริย์ของเจ้า ฆ่าพวกมันได้หมดยกเว้นเขา อ้ออ้ออย่าฆ่าข้า เจ้านี่บ้าไปแล้วงั้นเหรอเป็นแค่เจ้าเมืองตัวเล็กๆกล้าดีไงฆ่าคนแบบนี้นี่คือเมืองเจิ้นหยวนซึ่งเป็นอาณาเขตของตระกูลซูซึ่งอยู่ห่างจากคฤหาสน์ของคุณนางเจิ้นหยวนเพียงไม่กี่สิบไมล์ สำหรับเจ้าแล้วข้าบอกว่าข้าจะจุดโคมลอยให้เจ้า จะจุดโคมลอยอะไรกัน ส่งคำสั่งให้ทุกคนในเมืองเจิ้นหยวนออกมาดูการประหารชีวิตซะ ท่านเจ้าเมืองข้าผิดไปแล้วข้าผิดไปแล้วจริงๆได้โปรดปล่อยข้าไปเถอะข้าจะมอบทรัพย์สินทั้งหมดให้กับเจ้า ลากมันออกไปซะ ขอรับ บนถนนของเจิ้นหยวน คนแก่และหนุ่มในเมืองเจิ้นหยวนทุกคนจงฟังผู้คนในอาณาจักรเย่พ่อค้าจากภูมิภาคตะวันตกที่ขี่หัวของเจ้าล้วนถูกฆ่าตายหมดแล้วนักรบจากภูมิภาคตะวันตกทุกคนที่ทำร้ายเจ้าตายหมดแล้วเช่นกัน เหลือไอ้พวกพ่อค้าจากภูมิภาคตะวันตกเพียงคนเดียวและเขาจะคุ้นเคยกับการจุดโคมลอยนั้นไม่ช้าทุกคนทุกคนไปดูสิ1 ชั่วโมงต่อมาคฤหาสน์ของเจ้าเมือง มีผู้คนอาศัยอยู่หลายหมื่นคนในพื้นที่เจิ้นหยวนแต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่มาดูความตื่นเต้นนี้ พ่อค้าเหล่านี้มีอำนาจที่สำคัญมากในพื้นที่เจิ้นหยวนนี้ พวกเขาถูกรังแกแต่ตอนนี้คนที่รังแกพวกเขาตายหมดแล้วและพวกเขาก็ยังไม่กล้าออกมา อาจจะเป็นเพราะพวกเขากลัวที่จะถูกราชินีแห่งตระกูลซูจัดการ แต่คนดูเยอะก็พอใจแล้ว จุด ไม่ไม่ อ้อ มันไม่ได้ดีฮ่าฮ่าฮ่าท้องฟ้ามีตาท้องฟ้ามีตาลูกสาวที่รักการแก้แค้นของเจ้าได้รับการล้างแค้นแล้ว ในที่สุดมันก็ตายแล้ว ทุกคนจงฟังเมืองเจิ้นหยวนเป็นเมืองของประเทศของเราชาวเย่ทำไมคนเหล่านี้จากภูมิภาคตะวันตกถึงกดขี่หัวของเจ้าและครอบงำเจ้า ทำไมพวกเขาถึงกลายเป็นคนที่เหนือกว่าเจ้า ในขณะที่เจ้าตกเป็นทาสกัน ในแต่ละปีพ่อค้าเหล่านี้รับทาสไปกี่คนกันล่ะ พ่อค้ากลุ่มนี้ขอให้เจ้าขายลูกชายและลูกสาวของเจ้าให้เขาทุกปี เนื่องจากมีเงินกู้ที่แย่ขนาดนั้น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เงินทั้งหมดของพวกมันจะกลับคืนมาเป็นของชาวเย่ของเรา ไปขโมยทองคำและเงินทั้งหมด ขโมยทรัพย์สินทั้งหมด และนำสิ่งที่เป็นของเจ้ากลับคืนมา เอาทรัพย์สินของเราคืนมา เอาสิ่งที่เป็นของเราคืนมา เฮ้ย นี่หมายของข้านะ มีอยู่ตรงนั้นอีก ไปเอาตรงนั้นสิ เฮ้ ข้าได้มาแล้ว ตอนนี้มีคนเป็นหมื่นแล้วใช่ไหมนะ สวรรค์คือการชดเชยสิ่งที่ไม่เพียงพอ แม้ว่าวิธีการของข้าจะไม่ดีมาก แต่เมื่อมีคนเพียงไม่กี่ร้อยคน นี่เป็นวิธีเดียวที่จะทำลายน้ำโคลนของเทศมณฑลไปเย่ได้อย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้พ่อค้าซีเฉิงเหล่านี้ยังสร้างความมั่งคั่งด้วยการค้าที่ผิดกฎหมายด้วย และพวกเขาก็ต่างมีเลือดติดมือ สมเหตุสมผลแล้วที่พวกเขาจะลงเอยเช่นนี้ เผาไหม้ปล่อยให้ท้องฟ้าเปลี่ยนไปอาณาเขตของเมืองซู เมื่อฟ้ามืดซูหลิงกลับมาที่เมืองเจิ้นหยวน นายท่านขอรับคือว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น หา ข้ามาอยู่แค่แป๊บเดียว ข้าไปคฤหาสน์เจิ้นหยวนเพียงไม่กี่ชั่วโมง เกิดอะไรขึ้นกับเมืองเจิ้นหยวน พ่อค้าหลายสิบคนจากภูมิภาคตะวันตก และนักรบหลายร้อยคนจากภูมิภาคตะวันตกถูกสังหาร เงินที่สูญเสียไปมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ ทำไมเจ้าไม่หยุดเขา เจ้ามีหัวหน้าผู้บริหาร3 คน 3,000 ครัวเรือน มีทหารม้า 3,000 คน ทำไมเจ้าไม่หยุดเขา นายท่านขอรับ เมื่อท่านไม่อยู่ที่นี่ไม่มีใครกล้าตัดสินใจ เราไม่กล้าระดมพลตามใจชอบ พวกขยะ พวกแกกินดื่มและสนุกสนานมากในวันธรรมดา แต่เมื่อเกิดอะไรขึ้นพวกแกกลับไม่กล้าทำอะไรเลย ปิดประตูเมืองเจิ้นหยวนซะ ห้ามมิให้ใครเข้าหรือออก ขอรับ เซินหลานจะต้องถูกฆ่าก่อนคืนพรุ่งนี้ ไม่เช่นนั้นลุงของข้าจะไม่ปล่อยข้าไป นายท่านขอรับ เซินหลางมีคน200คนรอบตัวเขา เรามีมากกว่า 3,000 คน มันง่ายที่จะกำจัดเขา แต่เขาพูดว่ากูโถฮวนกำลังสร้างความยุติธรรมเพื่อสวรรค์ จากนั้นกองทหาร 3,000 คนของเราจะล้อมคฤหาสน์ของเจ้าเมืองและจับกุมโกโถฮวน สิ่งสำคัญคือทาสเหล่านี้ติดตามเซินหลางและปล้นไปทุกที่ ขนาดนี้มีพวกมันนับหมื่น หากเซินหลางมันต้องการพึ่งพาคนมากกว่าหมื่นคนนั่น มันก็แค่ความฝัน นับจากนี้ไปเมืองเจิ้นหยวนจะอยู่ภายใต้กฎอัยการศึก จะไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ก้าวออกจากบ้าน ยกเว้นทหารสายตรวจ ใครก็ตามที่พบเห็นบนถนนในเมืองเจิ้นหยวนจะถูกฆ่า สักครู่ต่อมา กฎอัยการศึกทุกคนโปรดกลับบ้านทันที และอย่าออกมาข้างนอก หลังจากตีฆ้อง50 ครั้ง คนที่อยู่บนท้องถนนจะถูกฆ่าตาย คฤหาสน์เจ้าเมือง จากนี้ไปจะไม่มีใครขี่หัวเจ้าและครอบงำเจ้าได้ ข้าคือเจ้าเมืองเจิ้นหยวน นี่คือดินแดนแห่งอาณาจักรเย่ ในฐานะพลเรือนเมืองของอาณาจักรเย่จงภูมิใจซะ พวกเราภูมิใจ พวกเราภูมิใจ จากนี้ไปข้าผู้นี้จะเป็นผู้สนับสนุนของเจ้า ผู้คนทั้งหมดในเมืองเจิ้นหยวนจะไม่ซื้อหรือขายบุตรชายหรือบุตรสาวของตน หรือจับกันเป็นทาสคำพูดของข้าจะเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ จากนี้ไปเจ้าจะเป็นคนของข้า และข้าจะปกป้องพวกเจ้าทุกคน เฮ้ เจ้าเมืองผู้ยิ่งใหญ่ นี่เป็นการกบฏครั้งใหญ่ใช่หรือไม่ ผู้คนก่อกบฏทั้งครอบครัวก็ด้วยเช่นกัน ตอนนี้เป็นกฎอัยการศึกแล้ว ข้านับถึง5แล้ว และถ้าเจ้ายังไม่จากไป เจ้าจะถูกมองว่าเป็นกบฏ และถูกฆ่าอย่างไร้ความปราณี นี่เป็นการสมรู้ร่วมคิดเลยนะ นั่นเป็นอาชญากรรมร้ายแรง เรากลับกันเถอะ พลเมืองเจิ้นหยวนนี่คือคฤหาสน์เจ้าเมือง และผู้ที่อยู่ตรงหน้านี้คือเจ้าเมือง อัยการศึกจะนับก็ต่อเมื่อเจ้าเมืองออกคำสั่งเท่านั้น พี่น้องชาวบ้านทุกคนเจ้าไม่ได้ถูกกดขี่มานานหลายปีแล้วงั้นหรือ ด้วยการที่เจ้าเมืองสนับสนุนเจ้า และเรามีนักรบหลายร้อยคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเจ้า เจ้ายังมีผู้คนมากกว่าหมื่นคน เจ้ายังจะกลัวพวกเขาเพียงแค่ 2-3 พันคนอยู่อีกงั้นหรือ หยิบจอบหยิบข้าของเจ้าขึ้นมาซะ ต่อสู้กับสัตว์ร้ายเหล่านี้จนจบ ยึดอาวุธและต่อสู้เพื่อครอบครัวของเจ้า แม้ว่าเราจะเป็นผู้หญิง แต่เรายังสามารถยืนหยัดต่อหน้าเจ้าได้ นักรบและผู้คนของอาณาจักรเย่จะติดตามและต่อสู้จนถึงที่สุด เจ้าต้องการที่จะติดตามเจ้าเมืองสมองขาวตัวน้อยนี้ใช่ไหม ไม่มีปัญหา ถ้าเจ้าไม่สนใจชีวิตของเจ้าก็ตาม เหมือนไม่มีใครตอบเลย จะเริ่มนับถอยหลังเลยไหม 2 ข้ายังไร้ความปราณี 1